หงส์ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความรักของคู่รักนะคะ รักนิรันดร์อะไรประมาณนี้เนาะ นี่ นี่นี่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้อากาศดี ตะกี้ยังแดดออกอยู่เลยนะแม่นุชคือแบบโอ้ อากาศสุดยอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่นุชพามาเที่ยวทะเลอีกที่หนึ่งค่ะ มาเที่ยวทะเลแต่ตรงนี้จะเป็นเมื่อก่อนเห็นสามีบอกว่าตรงนี้จะเป็นบ่อขยะนะคะ ตอนนี้เขาถมให้เป็นหาดเป็นที่แบบ มาอาบแดด summer แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นสปริงอยู่ค่ะ เป็นต้นฤดูใบไม้ผลิ นู่น <laughs> พ่อลูกไปนู่นกันแล้วแม่นุชจะพามาดูหงส์ตรงนี้ค่ะแม่นุชเห็น หงส์อยู่คู่นึงแต่ว่าเป็นหงส์เด็ก เพราะว่า เป็นหงส์ที่โตเต็มวัยเนี่ยเขาจะมีตัวสีขาวทั้งตัว เดี๋ยวแม่นุชจะพามาดู หงส์ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นหาดทรายที่เขาถมขึ้นมานะคะ นี่แม่นุชให้ดู เป็นหาดที่ถมขึ้นมาไม่ได้เป็นชายหาดแบบ เหมือนบ้านเราเนาะ เดินมาดูค่ะ เดินมาดูหงส์ พ่อลูกไปนู่นกันละ นี่มาดูหงส์ ดูหงส์มาดูหงส์เสียงนกนางนวลนกนางนวลเขาคิดว่าเรามีอาหารมา นี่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  นี่เลยค่ะ หงส์หงส์ หงส์คู่รักหรือเปล่าเอ่ย หงส์ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความรักของคู่รักนะคะ รักนิรันดร์อะไรประมาณนี้เนาะ นี่ นี่นี่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้อากาศดี นี่มนุษย์พามาดูหงส์แบบ ใกล้ๆเลยค่ะ เขาจะยังไม่โตเต็มวัยนะคะ ถ้าโตเต็มวัยตัวของเขาขนของเขาจะต้องสีขาวทั้งตัวเลย นี่อันนี้น่าจะเป็นคู่รักแหละมนุษย์ว่า น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ หงส์ค่ะหงส์ ตรงนี้จะเป็นทะเลนะคะ เนี่ยเป็นทะเลแล้วก็เป็น ชายหาดที่ ถมขึ้นมาค่ะ นี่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  หงส์หงส์หงส์ ไปค่ะ ดูหงส์กันแล้วทีนี้มนุษย์ก็จะพาเดินต่อไปหา พ่อลูกไป ทางนู้นกันแล้วค่ะ ไปกันค่ะเรา ถ้าเป็น summer นะคะ คนตรงนี้จะเยอะมาก เพราะว่าเขาก็จะถมนี่แหละ ถมทรายให้เป็นหาดให้คนมาอาบแดด มาปิกนิกกันนะคะ มนุษย์ข้ามมาอีกเกาะหนึ่ง จากที่บ้านนะคะ พวกเราอยู่ที่ เบอร์เกนนะคะ เราข้ามมาที่เกาะอัสเกยแม่นุชไปที่ เกาะฮาลามาแล้ว แล้วก็ แวะมาที่นี่ค่ะ ไปกันค่ะ พ่อลูกไปนู่นแล้วค่ะ กัดปากตัวเองละ <laughs> พาลูกมาเดินป่าเดินเขามาแบบนี้ละค่ะ วันหยุด เรียนรู้ธรรมชาติ <laughs> ตอนนี้นะคะแม่นุชเดินมาอีกฝั่งหนึ่งของทะเลนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นนกเป็ดน้ำไหมอะแม่นุชไม่แน่ใจนะคะ หาดก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เมื่อก่อนมีทรายค่ะ ทรายที่มาถมก็ แม่นุชเคยมาเมื่อ2 ปีที่แล้ว ทรายที่เขามาถมแถวเนี้ย ออกไปหมดแล้วค่ะ มีนกเป็ดน้ำตรงนู้น น่าจะใช่นกเป็ดน้ำแหละค่ะ ไกลๆนะคะ นี่ ทะเลนอร์เวย์หาดที่ถม ทรายเซยออกไปหมดแล้ว 2 ปีที่แล้วแม่นุชพาสองสาวมาเราก็จะเล่นทรายกันตรงนี้ค่ะ แต่ว่า นั่นแหละน้ำก็ เซาะออกไปหมดแล้วนะคะ ตรงนู้นแอบเห็นมีคน กางเต็นท์ตั้งเต็นท์กันอยู่นะคะ นกเป็ดน้ำค่ะ นกเป็ดน้ำ นี่ เดี๋ยวมนุษย์ซูมให้ดูนะคะ นี่ ไกลไปหน่อย นี่ นกเป็ดน้ำค่ะ นกเป็ดน้ำ อากาศดีค่ะ วันนี้ถือว่าค่อนข้างดี แต่ไม่แน่ใจว่าอีกสักเดี๋ยวฝน จะมาหรือเปล่า นะคะ นู่นหาดฝั่งนู้นน่าจะดีกว่าฝั่งนู้นนะแม่นุชว่าที่ถมทรายไว้แม่นุชมาเมื่อ2 ปีที่แล้วคือ ออกไปหมดแล้วค่ะ ทางนู้นจะเห็นมี คนเขาตั้งเต็นท์กันอยู่นะคะ สองสาว พ่อลูก นี่
I gresset.
จะบอกว่า ตะกี้แดดออกอยู่ดีๆค่ะ เดินเล่นอยู่ดีๆ ลูกเห็บตกมาเฉยเลย กลับแล้วค่ะ ทีนี้พวกเราก็ กลับบ้านแล้วมาแป๊บเดียวเอง ทั้งเหมือนจะเป็นฝนเหมือนจะเป็นหิมะลงมาเปาะแปะเปาะแปะเหมือนจะเป็นลูกเห็บค่ะ ลูกเห็บ ลูกเห็บมาแล้ว ได้อยู่แป๊บเดียวตะกี้แดดออกโหอากาศวันหนึ่งมีแบบ หลายรสชาติหิมะ ลูกเห็บ ฝน ลูกเห็บตก แดด ครบรสในหนึ่งวันเลยค่ะ ไปแล้วไม่รู้จะพาเด็กๆกลับแล้ว นะคะ ลูกเห็บ ลูกเห็บค่ะ โอ้ย สุดยอดอากาศ เดินลุยลูกเห็บค่ะ พ่อลูก นำหน้าไปแล้ว ลูกเห็บตก ลุยลูกเห็บค่ะ หนาวหนาวหนาว พ่อลูกเดินทางนู้น ไม่รู้เดินตรงทาง ลุยลูกเห็บ โอ้ย พ่อลูกพ่อลูก หงส์สองตัวยังอยู่ตรงนั้น ตะกี้ยังแดดออกอยู่เลยนะแม่นุชคือแบบโอ้ยอากาศสุดยอดเลยค่ะ เวลาเรามาปิกนิกนะคะ ก็ต้องก่อไฟตรงที่ที่เขามีไว้ให้ก่อไฟแบบนี้แหละนะคะ เป็นจุดๆที่สำหรับก่อไฟย่างบาร์บีคิวทำอะไรนะคะ เขาจะมีไว้ให้ค่ะ กลับแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ ทั้งลูกเห็บทั้งหิมะทั้งฝน โอ้ย เดือนเมษาวันนี้วันที่2แล้วค่ะ ยังแบบ อากาศแปรปรวนมาก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้มนุษย์ก็พาแวะลงมาทะเลนอร์เวย์นิดนึงนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากไว้ค่ะ คุณแม่ขาชาแนลนะคะ แวะเข้ามาแนะนำติชมก่อนจากไปคอมเมนต์ไว้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ไปละหนาวมาก ไปละบายค่ะบาย